สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาสอนวิธีใช้หัวล็อกนะคะ หัวล็อกก็จะมีลักษณะแบบนี้จ้า หัวล็อกก็มีหลายขนาดนะคะ อันนี้เป็นขนาดเล็กจ้า แล้วก็อันนี้เป็นขนาดกลางจ้า แล้วก็มีขนาดใหญ่อีกขนาดนึงนะคะ แต่เราไม่มีตัวอย่างให้ดูนะจ้าวันนี้ เรามีแค่ขนาดเล็กกับขนาดกลางให้ดูเท่านั้นจ้า ส่วนอันนี้นะคะก็คือหัวทิปค่ะ หรือหัวบีบนั่นเอง หัวทิปอันเล็กนะคะ ก็จะใช้กับหัวล็อกอันเล็กจ้า หัวทิปอันใหญ่ไม่สามารถใช้กับหัวล็อกอันเล็กได้นะคะ แบบนี้ค่ะ หัวกลางนะคะ ก็ไม่สามารถใช้กับหัวทิปอันใหญ่ได้จ้า เรามาดูวิธีใช้กันเลยจ้า ว่าใช้กันแบบไหนนะคะ เราจะใช้หัวล็อกตัวผู้นะคะ ใส่เข้าไปด้านในแบบนี้จ้า ใส่เข้าไปเลยจ้า พอใส่แล้วนะคะ บีบๆให้อยู่ตรงปลายแบบนี้จ้า เสร็จแล้วเอาหัวล็อกตัวเมียนะคะ ใส่หัวทิปเข้าไปแบบนี้จ้า พอใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอามาหมุนใส่กันแบบนี้เลยจ้า นี่ค่ะ เขาจะมีเกลียวอยู่ด้านในนะคะ หมุนเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ หมุนเลยจ้า ประกบกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็หมุนเลยจ้า หมุนให้แน่นนะคะ เขาจะเป็นหัวล็อกกันไม่ให้หัวบีบหลุดออกมานะจ๊ะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูอีกรอบนะคะ อันนี้เป็นหัวล็อกอันเล็กนะจ๊ะ ใส่เข้าไปแล้วบีบให้ออกมาด้านปลายแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาตัวเมียนะคะ มาล็อกไว้เหมือนเดิมจ้า แบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนล็อกให้แน่นเลยจ้า เสร็จแล้วจะได้ลักษณะนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ ล็อกให้แน่นนะคะ นี่ค่ะ จะได้ลักษณะนี้เลยจ้า เราจะไม่เอาครีมใส่เข้าไปในถุงบีบนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ เราจะเอาครีมใส่ถุงเตรียมไว้อีกถุง แล้วก็ใส่เข้าไปในลักษณะนี้เลยจ้า เมื่อเราบีบหมดแล้วนะคะ เราค่อยหยิบถุงเปล่าออกมาแล้วเราก็ใส่ถุงใหม่เข้าไปจ้า เราจะไม่เอาครีมใส่ถุงไปโดยตรงเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ นี่ค่ะ ใส่ให้ดูอีกรอบนะคะ นี่ค่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยจ้า นี่จ้ะ ใส่เข้าไปแล้ว เราก็บีบออกมาแบบนี้นะคะ หมดถุงแล้วเราก็หยิบออกมาค่ะ แล้วก็ใส่ถุงใหม่เข้าไปนะคะ นี่ค่ะ จะใช้ลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ นี่ค่ะ จะบีบให้ดูนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ